Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you หันมาได้ครับ เป่าเทียนครับ เป่าเทียนก่อน เป่าเทียนก่อนปุ๊บและนี่คืออะไร
ยัง
แกะเลย
โตโลโฟนบ่
แกะเลย
อ้าว
อันนี้ไม่เกี่ยว แกะกล่องนี้ แกะเลย โอ้อยากได้ react ใหญ่ ๆ แบบนี้แหละ อยากได้ react ใหญ่ ๆ แบบนี้แหละ
ระวังร่วงเด้อ
ระวังร่วงนะ ระวังร่วงนะ เอาออกมาดู
ชอบไหมครับ
เอาออกมา Galaxy เอส ยี่สิบสาม ห้าร้อยสิบสองจิกด้วย ใหญ่กว่าของพ่อกับแม่สี่เท่า
ชอบไหมครับ
เอาไหม
ชอบไหมครับทำไงลูก ชอบแล้วทำไงลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. อ้าวพี่ปอ
เดี๋ยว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 เราไม่เกี่ยวสิเราไม่เกี่ยวสิ
ไม่เกี่ยวแต่ด้วยนะไม่เกี่ยวแต่ด้วย
เฮ้ยวันเกิดกูผ่านมาแล้วนะ แปรงฟันหรือยัง
เฮ้
มาใช่ไหม
ใช่ Happy birthday to you.